ฮัลโหล สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Armee Channel ซึ่งรายการของอามีที่จะจัดขึ้นก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการเสริมความงาม หรือว่าการแต่งหน้าเมคอัพล้วนๆเลย แล้วก็นี่ถือว่าเป็น อี พี แรกหรือว่าเป็นเอ่อเอิ้นว่าข้อมูลแรกนะเป็นวิดีโอแรกเออที่จะมาเปิดฉากให้ทุกคนได้เบิ่งว่ารายการของพวกเขานี่ นอกจากจะมีสาระ แล้วมันจะมีอย่างอื่นแอบแฝงมานำบ่ <laughs> เอาเป็นว่าเราไปเบิ่งการแต่งหน้ากันเลยไป
และอันดับทำอิดก็คือเราต้องเลือก contact lens ให้เข้ากับรูปตาหรือว่าลุคที่เรากำลังจะแต่งนั่นเอง อันนี้ก็ต้องมีการแถขนคงขนคิ้วกันแดเนาะเพราะว่าขนคิ้วหลายแหงเวลาแต่งออกมามันจะบ่งาม มันจะเป็นหกๆนะฮะ ต้องแถแต่จักหน่อย ทุกๆครั้งในการแต่งหน้าก็ต้องมีการบำรุงผิวเพื่อว่ากระชับรูขุมขนเนาะพี่น้อง ถ้าว่าบ่เฮ็ดบ่บำรุงสินะก็จะเฮ็ดให้การแต่งหน้าของเรานี่เบิ่งแล้วยังบ่สมบูรณ์ ฉะนั้นต้องบำรุงผิวก่อนเด้อ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการลงครีมรองพื้นอามีเลือกใช้ของ Revlon ลูกค้าสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามห้างเนาะหรือว่าตามเคาน์เตอร์ของ Revlon ได้เลย ตัวนี้นี่แม่นสีแดงเนาะที่เราจะใช้ในการปิดเรื่องของอันน่ะคนใดที่มีหนวดหรือหรือผู้ใดที่แบบแถหนวดมาจั่งซี้นะแล้วมันมีสีเขียวๆจากรากของหนวดหั้นนะเราก็จะใช้สีแดงเป็นตัวปิดเนาะ เพิ่มไฮไลท์ให้เบิ่งแล้วแก้มพุ่งขึ้นมาอ่าด้วยผลิตภัณฑ์ของ Merrezca เป็นคอนซีลเลอร์เน้นออกสีออกสว่างๆเลย มีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเป็นหยังต้องใส่ shading หรือว่าไฮไลท์เนาะ อามีอยากจะบอกว่าโดยรูปแบบของหน้าของนางแบบเราในมื้อนี้นี่นะเป็นคนค่อนข้างหน้าใหญ่นะฮะหรือว่าหน้าบานเนาะ <laughs> เราก็ต้องมีการปรับเข้าปรับโครงเออนะเฮ็ดให้เบิ่งแล้วหน้า soft ขึ้นนี่อย่างเช่นตัวนี้ ตัวที่มีกำลังจะลงขั้นตอนนี้เนาะขั้นตอนนี้เป็นการ shading ก็คือเป็นการเฮ็ดให้หน้าหม้องนั้นนี่ยุบลงอืมหม้องใดที่มันบานออกจังซี้นะบานบาน <laughs> ต้องมีการยุบมันลงเฮ็ดให้เบิ่งแล้วหน้า V shape อุปสรรคของการแต่งหน้าก็คือ ดังของลูกค้าพี่น้อง ถ้าว่าดังลูกค้านี่ อื้อฮือนะฮะ ตอนเกิดเนี่ยสงสัยแม่เบ่งแฮงเนาะแล้วหน้าไปตำกับฝาจั่งซี้นะแล้วยุบเข้านะ <laughs> ต้องมีการเฮ็ดให้ดังมีเค้ามีโครงขึ้นเนาะ นี่ก็จะเป็นลงแป้งฝุ่นนั่นเองพี่น้อง แป้งฝุ่นนี่ต้องเบิ่งก่อนนะ ลักษณะของรูปหน้าหน้าใหญ่หน้าน้อยถ้าหน้าใหญ่ก็ต้องโปะแป้งลงไปให้หลายได้หน่อยหนึ่งเพื่อให้ความสมดุลกันเด้อพี่น้องเอ้ย และตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการแต่งตาแล้วพี่น้อง สมมุติว่าตาลักษณะนี้อามิจะแต่งตาด้วยโทนสีน้ำตาล ก็คือต้องลงสีน้ำตาลเป็นอันดับทำอิฐ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนยับมาจากขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ตัวนี้จะใส่สีน้ำตาลที่เข้มขึ้น เขาก็จะมีการเฮือหนังตาขึ้นแบบนี้ <laughs> เวลาเฮือขึ้นแล้วก็ถูแบบนี้เลยพี่น้องบ่ต้องถูแห้งหลายเด้อเพราะว่าการถูแห้งน่ะจังได้เฮ็ดเฮ็ดให้กันแก่นตาของมันหลุดออกมาแล้วก็เว้นอีกนะฮะเฮ็ดค่อยๆเบาๆเออ แบบนี้แบบนี้ อย่าฟ้าวสงสัยในเสียงพากย์พี่น้อง เริ่มแรกก็เป็นเสียงแบบนุ่มๆหน่อยนึงนะฮะ ยับเข้ามากลางๆแล้วโอ้โห เสียงจะต้องพุ่งกระจายขึ้นไปอีก สามสี่ ระดับ เพื่อป้องกันการเหงานอนในการเบิ่งคลิปนะฮะ <laughs> ขั้นตอนที่ สาม เป็นขั้นตอนในการเพิ่มให้ตาเปล่งประกายขึ้น โดยการลงสีที่มีความเป็น shimmer หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าสีมุกเนาะ เพราะว่าสีประเภทนี้นี่หลังจากที่เฮาทาไปแล้ว ก็จะให้อารมณ์ประมาณว่าสุขภาพดีตาชุ่มชื่นประมาณนี้ ส่วนการปรับรูปตาให้คมบัดนี้ เราจะใช้สอด inner ได้พี่น้อง เอา inner นี่มาขีดก้องตาแบบนี้ขีดไปโลดให้มันติดกับฮากขนตาเด้อพี่น้อง ให้ติดกับฮากขนตาข้างเทิงนี่ ให้มันเบิ่งแล้วขนตาหนาขึ้น อ่า ให้เบิ่งแล้วตาเป็นขอบเป็นโค้งสินะ อันนี้เราควร ขั้นตอนการเขียนคิ้วเป็นขั้นตอนหนึ่งที่มีความแบบว่า เอ่อ ละเอียดหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะเขียนเนี่ยคือ ตอนหน้าคลิปตอนเริ่มแรกนี่เห็นว่าอามีจะมีการแบบแถขนคิ้วก่อน เพราะว่าคิ้วอันแบบเฮานี่จะเป็นคนที่คิ้วหนาๆได้หน่อยนึง ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่กันคิ้วหรือว่าบ่แถคิ้วนี่นะมันก็จะเป็นยุ่มยะอยู่จังซี่นะเออเฮ็ดไปแล้วแต้มไปแล้วป๊าดกูคิดว่าคนหยังนะเบิ่งไปเบิ่งมาคือแมงบ้งสิก็บ่ได้เนาะต้องแต้มหน่อยนึงตัวนี้จะเป็นกาวเป็นกาวที่เฮาใช้ในการเฮ็ดให้เอ่อขนตาติดกัน เวลาเฮาหวีขึ้นหรือว่าเวลาเฮาปัดขึ้นให้มันตั้งๆนี่เห็นบ่ หวีตัวนี้ก็ซื้อแพงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อยากได้สั่งซื้อได้นะฮะ แต่ว่าบ่มีขายนะฮะ คนใดอยากได้สั่งซื้ออยู่ที่ประเทศไทยเนาะประเทศลาวบ่มีขายเนาะ ถามว่าอามีซื้ออยู่ไสนะครับ อันนี้ inbox มาถามได้เด้อ และอันที่เป็นขนตานะฮะอามีก็จะใช้ตัวประเภทที่แบบว่าบ่หนาจนเกินไป แล้วก็ว่าบ่เบาจนเกินไปเนาะเพราะว่าลุคตัวนี้เป็นลุคเขาเรียกว่าลุคตาเข้มๆดำๆนี่ก็ต้องแบบมีขนตาแดจักหน่อยเนาะอ่ะ เพิ่มสีแก้มเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว เป็นคนมีน้ำมีเนื้อโดยเขาจะใช้ blush on นะฮะพี่น้องของ แม็ก เนาะอามีก็เอามาปัดปัดประมาณว่าเฮ็ดให้บริเวณโหนกแก้มทางด้านเทิง มันจะวิดจากมันจะวิดจากอันโตด้านลุ่มน้อยหนึ่งเนาะเขาจะบ่ปัดลงลุ่มหลาย เพราะการปัดลงลุ่มหลายมันจะเฮ็ดให้หน้าแก่หรือมีอายุ ตัวนี้เป็นการเฉดเพิ่มเขาเอิ้นว่า shading ให้หน้าเบิ่งแล้ว มันแบบว่ำเขาหน่อยนึง เออ ให้เบิ่งแบบว่าเป็นคนมีพวงแก้มจังซี่นะ <laughs> อ่า เป็นคนที่เบิ่งแล้วโหงวเฮ้งดีดังนั้นเราก็ต้องปรับหน้าให้เบิ่งโหงวเฮ้งดีแบบนี้ เออ ตัวที่มีกำลังแตะอยู่นี่เขาเอิ้นว่าเป็นเอ่ออีหยังก็ shimmer เออเฮ็ดให้หน้าซุ่มว่าสินะบัดให้เวลาถึกแสงถึกไฟแล้วมันก็จะเบิ่งแบบซุ่มๆหน่อยนึง แต่ว่าการลง shimmer ตัวนี้บ่ควรจะลงทั่วหน้าหรือว่าหมดหน้า เพราะถ้าเมื่อใดเขาเกิดลงทั่วหน้าหรือหมดหน้าปุ๊บนี่ นอกจากจะเฮ็ดให้เบิ่งนอกจากจะแบบเบิ่งบ่งามแล้ว มันคือการแต่งหน้าในลุคหนังปลาทูได้พี่น้อง <laughs> มามาบัดนี้มาฮอดขั้นตอนอันสุดท้ายหรือว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือการลงสีลิปสติกเนาะเราก็ต้องบอกให้นางแบบอ้าปากแบบนี้พี่น้อง เพื่อว่าเป็นการทาให้มันได้ได้สัดส่วน เพราะว่าถ้ามื้อนี้เราง่ำปากไว้สินะเวลาเราทาแล้วมันก็สิแบบบ่เต็มที่เนาะเราก็ต้องอ้าปากแบบซี้พี่น้อง <laughs> อ้าปากกว้างๆเป็นรูปตัว O นะฮะ ขอขอบใจเสื้อผ้านางแบบงามๆจากห้างเสริมสวยโลชและถ่ายทำจาก River Studio อย่าลืมกดติดตามกันเด้อพี่น้อง.